สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ ยามกลางวันนะครับ วันนี้น้องมีมาอัปเดตนะครับพระปิดตาจัมโบ้นะครับ วันนี้มีมาให้นะครับประมาณ 20 รายการแล้วก็ได้ซีลเดิมมาพี่ได้ซีลเดิมมาประมาณ7รายการนะครับ แล้วก็จะมาเปิดอัปเดตให้พี่ๆนะครับ เดี๋ยวผมขอฉาก แดงก่อนนะครับ ถ้าหากพี่ๆนะฮะสนใจรายการไหนนะครับนะหรือสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทาง ID Line ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถโทรมาสั่งจองได้นะฮะทางเบอร์ที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะพี่ๆนะ เรามีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่นะการันตีพระแท้แน่นอนนะครับของหลวงปู่มหาศิลาวัดโพธิ์ศรีสะอาดรุ่นนี้นะครับจะมาเปิดรุ่นเงินล้านนะครับนะงานกฐิน67นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยเลยพี่นะรายการนี้ครับเป็นรุ่นเงินล้านนะครับนะ ถ้าพี่ท่านใดนะฮะยังไม่มีนะครับ ต้องจัดเลยนะครับต้องจัดเลยนะครับนะของน้องการันตีพระแท้แน่นอนนะครับในราคาแบ่งปันเหมือนเดิมครับพี่ชายนะฮะบางรายการถ้าหายากๆก็อาจจะโดดนิดหนึ่งนะต้องขออภัยนะพี่นะตามราคาตามสเต็ปนะฮะมาลุยรายการแรกกันเลยแล้วกันนะครับกับราคาแบ่งปันของน้องเพจน้องเหมือนเคยครับเปิดทุกองค์ที่มาฮะนี่นะฮะ ตามเด็ดๆของเราเลยนะฮะ พี่มาคัดเลยนะฮะพี่คัดมาเลยนะครับว่าชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนเล็งไว้แล้วก็มาหาผมได้เลยนะครับ รายการแรกเปิดออกมาครับเนื้อผงน้ำมันแร่เหล็กน้ำพีฝังพลอยเสกหน้ากากโอ้โห นี่ฮะ รุ่นเงินล้านอีกหนึ่งรุ่นพี่นะสวยๆนะฮะพิมพ์นิยม รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข23ฮะ23พี่ โอ้โหแรกนะพี่นะโรยพลอยเสกนะ ด้านหลังคมกิ๊บเลยพี่ชายนะหน้ากากด้วย องค์นี้นะครับผมขอ220 บาทนะครับ นะ220 บาทนะเอา200พอพี่งานหน้ากากด้วยขอ200 บาทพอพี่จัดโปรโมชั่นให้เลยแล้วกันนะครับสำหรับ EP กลางวันนี้นะครับใครเข้ามาดูนะครับไงฝากกดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับหรือกด Subscribe พี่ชายนะหมายเลขเดียวกันพี่นะกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อได้เห็นก่อนใครนะครับเพื่อได้เห็นก่อนใครนะครับแต่ผมแนะนำให้ตรงไหนว่าเป็นกระดิ่งนะครับ เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ฮะเวลาเราดูคลิปนะพี่ชายนะครับเวลาเราดูคลิป จะประมาณนี้ใช่ไหมพี่นะครับ ปกติแล้วจะมีกระดิ่งตรงนี้พี่นะครับ นี่คลิกเข้าไปแล้วกด จะมีให้กดกระดิ่งกดติดตามนะครับแต่ผมเป็นพี่นะ สักครู่นะครับพี่นะ นี่ฮะ นี่ครับพี่ กดอย่างนี้ตอนนี้ถ้ากดติดตามแล้วก็จะขึ้นติดตามแล้วพี่ถ้ายังไม่กดก็จะขึ้นอย่างนี้ นะครับ กดยกเลิกติดตามกดติดตาม นะฮะ กดติดตามตรงนี้นะพี่นะ กดกระดิ่งด้วยกดกระดิ่งนี่ฮะนี่กดกระดิ่งจะขึ้นมาอย่างนี้ นะครับปรับนะฮะนี่ทั้งหมดเวลาเราลงคลิปปุ๊บนะฮะคราวนี้คลิปจะขึ้นพี่ๆก่อนเลยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดนะครับนะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับรายการที่2เปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการที่2เปิดมาเนื้อผงน้ำมันใบลานโรยผงงาช้างลุ้นติดหน้ากากสองกษัตริย์นี่ฮะได้รายการเซอร์ไพรส์ครับนี่ลุ้นติดหน้ากากนะครับได้รายการเซอร์ไพรส์องค์นี้นะครับเป็นหน้ากากสองกษัตริย์นะ หน้ากากสองกษัตริย์เลขค้นเบอร์75นะครับหน้าสองกษัตริย์เลขค้นเบอร์75รายการนี้เอาไปครับพี่ชาย250 บาทครับรายการที่2ฮะ นี่ฮะไม่ทั่วไม่รู้ไปพี่นะแต่ละรายการรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่สวยนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะพิมพ์ขนาดกำลังดีนะพี่นะกำลังพอดีนะครับคล้องคอได้ดีนะเด็กคล้องได้ผู้ใหญ่คล้องดีฮะรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อผงน้ำมันว่านสบู่เลือดนะฮะ ตะกรุดสามกษัตริย์พี่เลขค้นเบอร์227ครับตะกรุดสามกษัตริย์เลขค้นเบอร์227พี่รายการนี้ขอที่220 บาทพอขอ220 บาทพอครับพี่รายการที่3ฮะ ต่อมารายการที่4ครับรายการที่4เปิดออกมาครับพี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้ออะไรเอ่ย รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันว่านสบู่โรดนะว่านสบู่เลือดโรยผงงาช้างโรยผงงาช้างครับพี่รายการนี้แบ่งปันพี่นะเลขคนเบอร์397นะครับขอแบ่งปันพี่ที่150 บาทนะขอ150 บาทพอพี่รายการที่4ฮะ ต่อมาครับรายการที่5ครับ รายการที่5เปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้นะฮะเนื้อหินเขียวแม่น้ำโขงยิงเลเซอร์ครับ เนื้อหินเขียวแม่น้ำโขงยิงเลเซอร์พี่เลขค้นเบอร์139ครับ โอ้โหผมไม่เคยได้เลยนะพี่องค์นี้ เนี่ยครับผมไม่เคยที่จะจับผมพี่ไม่เคยเจอเลยนะพี่นะ เฮ้ย รายการนี้ผมขอที่400 บาทเฮ้ยรายการที่แปลกฮะเฮ้ยผมไม่เคยเจอนะน่าจะ เป็นรายการพิเศษหรือเปล่าพี่นะรายการนี้หินเขียวเลขคนเบอร์139ผมไม่เคยเจอนะถ้าพี่ใดเปิดพระปิดตามาพี่จะรู้เลยว่าผมแทบไม่เคยได้รายการนี้เลยรายการนี้ผมขอที่400ผมจบให้เลยครับ งดนะงดต่อรองนะพี่นะโอ้โหรายการพิเศษอย่างนี้พี่ปิดตายหินเขียวเอ้ยเออว่ะสวยดีพี่นะฮะสวยจริงครับรายการนี้เปิดออกมาพี่รายการที่6ครับ นะฮะเนื้อผงทูบนี่ครับปลอยเสกหน้ากากเขียวเหนียวซับ นี่ครับหน้ากากเขียวเหนียวซับเลขคนเบอร์107ครับ107พี่ชายเอาไป200 บาท เอาไป200 บาทพอดีนะครับนะเอาไปพี่106เนี่ยเอาไปคู่กันนะครับผมคิด350 บาทพอนะครับโอ้โห ต่อมารายการที่7ครับ โอ้ยเขียว แฮะ ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดเลยพี่นะทีเด็ดเลย นะครับต่อมารายการที่7เปิดขึ้นมาครับพี่ รายการนี้เนื้อผงน้ำมันรวมพุทธคุณตะกรุดสามกษัตริย์นะฮะเนื้อผงน้ำมันรวมพุทธคุณตะกรุดสามกษัตริย์ครับพี่นี่ฮะ เลขค้นเบอร์81ครับเลขค้นเบอร์81พี่รายการนี้เอาไป200พอเอาไป200บาทพอพี่รายการที่7นะครับต่อมาจะเป็นรายการที่ผมเปิดแล้วจะมาอัปเดตให้พี่ๆนะครับนะมารายการที่8ฮะ รายการที่8นะฮะเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ฮะผงธูปนะครับตะกรุดสามกษัตริย์นะครับเลข code number หมายเลข394ฮะ รายการนี้เอาไป200บาทพอพี่200บาทพอพี่จัดโปรโมชั่นให้นะครับรายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9ครับรายการที่9เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับฝังพลอยสะดือเลข code number 196ครับ เลข code number 196ครับพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่9ครับเอาองค์นี้ไปครับ160บาทพอ160บาทพอพี่รายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10ครับโอ้โหรายการที่10เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันผงธูปตะกรุดสามกษัตริย์เหมือนองค์สักครู่นี้รายการนี้เลข code number นี่ครับหมายเลข2 2 351หรือเปล่าพี่รายการนี้เอาไป200บาทพอพี่ผมแบ่งปันให้200บาทพอพี่หาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่ตะกรุดสามกษัตริย์200บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันใบลานตะกรุดเงินแท้1ดอกเลข code เบอร์218พี่ชายรายการนี้ตะกรุดเงินแท้ขอที่250บาทขอที่250บาทครับองค์นี้สวยคมจริงๆพี่นะครับรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12ครับโอ้โหรายการเดียวกับเมื่อสักครู่เลยองค์นี้เอาไปครับเลข code เบอร์หมายเลข66หรือ26นะฮะรายการนี้250บาทไปพี่ยกคู่กันไปเลยพี่รายการที่11กับ12เอาไปเพียงแค่400บาทเอาไปเพียงแค่400บาทพอพี่ใบลานคมๆฮะ ต่อมาครับเป็นรายการจะไปโอ้โหเนื้อผงน้ำมันรวมพุทธคุณตะกรุดทองคำครับรายการนี้ตะกรุดทองคำนะครับขอแบ่งปันพี่ๆที่600บาทขอแบ่งปันพี่ๆที่600บาทพอครับตะกรุดทองคำนะพี่นะ นี่ฮะมาเลยฮะเปิดทีเด็ดมาให้พี่ๆเลยนะครับนะ600บาทพอพี่ชายเลขค้นเบอร์76ครับรวมพุทธคุณตะกรุดทองคำครับต่อมาอีกหนึ่งองค์ฮะตะกรุดทองคำอีกหนึ่งองค์รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดเลขค้นเบอร์143 143เนื้อสบู่ว่านนะฮะรายการนี้เอาไป500รายการนี้ผมแบ่งปัน500แต่ถ้าพี่ๆยกคู่ขอ900พอถ้าพี่ๆยกคู่ผมขอ900จัดโปรโมชั่นพิเศษให้ EP นี้นะครับต่อมารายการที่15เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงนะธูปนะฮะนี่นะครับตะกรุดสามกษัตริย์นะครับว่านสบู่เลือดนะครับเลขคนเบอร์434องค์นี้เอาไป200พอเอาไป200บาทพอพี่ชายรายการที่15นะครับ ต่อมารายการที่16โอ้ยรายการนิยมเลยรายการที่6รายการที่6นะครับโรยนะครับหน้ากากนะฮะโรยพอยเสกนะครับนะติดหน้ากากเลขคนเบอร์130เอาไป200บาทเอาไป200บาทองค์ไหน200บาทพี่ยกคู่350ไปเลยนะครับนี่นะครับรายการที่16ฮะ ต่อมารายการที่17ครับรายการที่17รายการนี้เป็นเนื้อผงว่านสบู่เลือดหน้ากากชุบเงินหลังโรยพลอยเสกหน้ากากชุบเงินหลังโรยพลอยเสกพี่เลข code เบอร์29ครับเลข code เบอร์29พี่รายการนี้ขอ220องค์นี้ขอ220บาทครับพี่จ๋านะครับรายการที่17นะครับ ต่อมารายการที่18ครับรายการที่18เนื้อผงน้ำมันเกสรตะกรุดเงินแท้1ดอกครับรายการนี้นะครับนะเลข code number นะครับ22นะครับรายการนี้เป็นเนื้อผงดำไพลันนะฮะไม่ใช่เนื้อผงดำไพนะฮะนี่ ไพดำนะครับหน้ากากเขียวมรกตนะ องค์นี้นะพี่โทษทีพี่นะฮะดูรายการใบหนึ่งเลข code number 22ครับองค์นี้เอาไป200บาทพอพี่เอาไป200บาทพอพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่19รายการนี้โคตรสวยพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันรวมพุทธคุณโรยผงงาช้างตะกรุดเงินแท้1ดอกเลข code เบอร์34ตะกรุดเงินแท้1ดอกเลข code เบอร์34รายการนี้ขอที่220บาทนะฮะขอ220บาทครับพี่ชายต่อมารายการที่20ครับรายการ20รายการนี้เนื้อผงน้ำมันผงธูปตะกรุดเงิน1ดอกครับรายการนี้เอาไป200บาทพอพี่รายการนี้เอาไป200บาทพอพี่รายการที่20ครับต่อมาครับรายการสุดท้ายรายการที่21ครับ รายการที่21นะครับรายการสุดท้ายนะครับเป็นเนื้อผงแร่น้ำมันนะฮะแร่เหล็กน้ำพีตะกรุด3กษัตริย์เลข code เบอร์464ครับเลข code เบอร์464พี่รายการนี้แบ่งปันที่200บาทนะฮะ200บาทพอพี่ชายนะครับรายการ21นะครับนะ EP วันนี้ก็จัดให้21รายการลองเลือกชมดูนะพี่ชายนะหากชอบใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้นะฮะกราบขอบพระคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ